วันหนึ่งที่ครูได้เจอครูบาอาจารย์ได้เจอศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ครูไม่เคยเชื่อมาก่อนว่ามันจะมีบนโลกใบนี้คือ เอ็น แอล พี โอ้แม่เจ้ามันคืออะไร ให้ยิ้มกับกระจก ให้พูดคนเดียวให้หัวเราะ โอ้แม่เจ้ามันคืออะไร งงยิ่งไปเรียนยิ่งงง นะคะแต่สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณนะคะ ถ้าวันนี้มัวแต่งงมึนตึบ อะไรเขาพูดอะไรก็ไม่เชื่อตรรกะเยอะอีโก้มาก คุณคะคุณจะไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองอะไรที่อื้อหืออร่อยอร่อยมากที่คนอื่นเขากินแล้วแบบแซ่บเข้าใจไหมคะเพราะตัวคุณเองไม่คิดที่จะชิมมันค่ะ หรือชิมแล้วอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้ค่ะไม่เข้มข้นนะคะ ครูค่ะจึงลงมือทำอย่างเข้มข้นเพราะไม่ได้เพื่อใครบอกตรงๆเพื่อตัวเองครูต้องเข้มข้นค่ะ เพราะเรารอดเราต้องรอดเรารอดหนึ่งคนอีกหลายชีวิตจะรอด ถ้าเราเหยาะแหยะเราไม่ได้มีอะไรเหมือนคนนั้นคนนี้อ่ะวันนั้นเราก็คิดนะคะโอ้โหจากคนที่แบบว่านะ ทำธุรกิจเป็นหลักร้อยล้านนะคะคุณกลายเป็นคนแบบสิ้นเนื้อประดาตัว ครูถึงบอกว่าอย่าค่ะ อย่ารอสิบปียี่สิบปีเพราะมันอาจจะมาไม่ถึงครูก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวค่อยรวยทำทำไปค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอันนี้ไม่ดีอันนั้นดีอันนั้นปั๊บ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  ไม่เข้าลู่สักที แล้วถามหาความสำเร็จ มันได้ยากค่ะ มันยากเพราะความสำเร็จมาจากการอดทนนะคะการอดทนการทำจนลงล็อก ครูถึงบอกว่ามันไม่ผิดนะคะถ้าใครหลายๆคนนะคะที่จะแบบว่าเฮ้ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรชีวิตฉันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ผิดเริ่มกี่ทีแล้วนะคะเริ่มกันกี่ทีแล้ว ความสำเร็จอะค่ะไม่ใช่อยู่ที่การเริ่มต้นใหม่นะคะคุณความสำเร็จของศาสตร์ เอ็น แอล พี คือเรื่องเดิมๆนี่แหละแต่กลับไปแก้มันค่ะ กลับไปคลายปมมันซะกลับไปให้อภัยกลับไปเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่อะค่ะเป็นเวอร์ชั่นที่เราชอบแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปแก้ตัวเราอะค่ะครูจะบอกนะคะสันดอนหรือสันดานของตัวเราอะค่ะจริงๆมันขุดยากมันเปลี่ยนยาก แต่ถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วเด้อคะถ้าเราไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ผลลัพธ์ที่เราต้องการมันไม่เกิดค่ะแค่นั้นเอง คำตอบมีแค่นั้นเองจริงๆถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนความคิดแนวคิดให้มันดูง่ายขึ้น smooth ขึ้นให้มันดูราบลื่นขึ้นคุณฟังนะคะผลลัพธ์ที่คุณอยากได้มันไม่เกิดเพราะมันใช้ปัจจัยหลายตัว ครูย่นย่อชีวิตตัวเองย่นย่อความสำเร็จเพราะอย่างที่บอกครูเปลี่ยนอวัยวะเทียมในร่างกายเส้นเลือดใหญ่หัวใจเทียมนะคะลิ้นหัวใจเสียทั้งสี่ลิ้นซ่อมหมดแล้วสี่ลิ้นไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนเมื่อไหร่ตอนนี้เส้นเส้นฉีกมาถึงตรงนี้แต่ไม่สามารถผ่าตัดรอบสองได้หมอไม่รับผ่ารอบสองเพราะมีอันตรายเลือดอาจจะพุ่งขึ้นสมองได้ เพราะฉะนั้นครูมีระเบิดเวลาอยู่ในตัว